สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ ก็คือจะมาสอนทำท่าเดินแปลกๆในเกมซากุระกันค่ะ เนื่องจากว่าท่าเดินปกติเนี่ยเขาก็จะเดินแบบนี้นะคะทุกคนแป๊บนึงนะ เนี่ยเขาจะเดินแบบนี้เห็นไหมทุกคน ก็แต่วันนี้เราอยากแบบมีความแปลกและแตกต่างนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกจะกดเป็นท่าเดินแบบนี้ก่อน ท่าเดินเบาๆ เห็นไหม มันก็จะเดินแบบนี้ ซึ่งมันแบบก็เห็นกันบ่อยแล้ว ก็เลยอยากจะมีท่าเดินที่มันแปลกแตกต่างจากคนอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวไม่รอช้ามาเริ่มกันเลย กดไปที่เมนูนะคะทุกคน และกดที่โพสนะ จากนั้นเลือกเป็น body นะ แล้วก็เอาห่วงยางออกมานะทุกคน อ่ะ เริ่มหยิบห่วงยางออกมาเลย แบบนึงนะทุกคนเมื่อเราได้ห่วงยางแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเนี่ยปรับตรงลูกศรได้เลยนะคะ ลูกศรตรงนี้นะ เห็นไหม มีซ้ายขวาลงต่ำสูงหมดเลย อ่ะ เรามาเริ่มปรับกันเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นการยื่นไปข้างหน้านะ แล้วมือของเราเนี่ยมันก็จะไปตามห่วงยางใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะอ้าแขนแบบนี้เห็นไหม ยื่นแขนไปข้างหน้าเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหม แต่ว่าก็ใช้ประกอบฉากได้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ กดไปที่ห่วงยางใหม่นะคะทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ปรับลูกศรให้มันเลื่อนลงด้านล่างนะคะ เห็นไหม แล้วก็ปรับเป็นขยายตรงนี้ได้เลย คือลูกศรเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม พวกมุมองศาเราปรับได้หมดเลยนะทุกคน มันก็จะเดินท่าแบบนี้เลยแบบเดินหลังตรงแดวเลยนะ แขนก็ตรง นี่เห็นไหม มันก็ได้อยู่นะเห็นไหม อ่ะลองขยับมืออะไรได้หมดเลยเห็นไหม ถ้าอยากให้มันตรงก็แค่ปรับลูกศรแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเดินแบบหลังตรงมากเห็นไหม โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย ดูสิทุกคน ตรงแบบ ตรงแดวเลยอะ แปลกดีเหมือนกันนะทุกคน นี่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบอยก็คือผู้ชายบ้างนะทุกคน ก็คือส่วนของผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นท่าวิ่งแบบนี้เลย อันนี้เราเอาเป็นชุดนินจามานะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันจะแปลกแล้วมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะ เหมือนเดิมเลยสเต็ปเดิมก็คือเอาห่วงยางมานะ เราจะทำแบบไวๆเลยนะคะทุกคน ปรับขนาดอะไรได้ตามใจชอบเลย อุ้ยมันก็จะแปลกนิดนึงนะ ดูดิ ความแบบกลางมือแล้วก็วิ่งนะ โอ้โห แปลกเหมือนกันนะเนี่ย ท่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อ่ะ เนี่ย นี่นะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะยังมีเห็นเป็นห่วงยางที่มันแบบโผล่มาจากพื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานะคะ ปรับห่วงยางนะทุกคน ให้มันกดไปลูกศรเนี่ยเห็นปะ มันยังโผล่มาก็กดลูกศรไปจนสุดเลยนะคะ ให้มัน จมพื้นดินไปเลย พอเราวิ่งแล้วมันก็จะไม่โผล่ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมทุกคน ก็มาเล่นกันได้เลยนะ มันถึงมันจะแปลกแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็มีท่าเดินท่าวิ่งที่มันดูเก๋ดีนะทุกคน ดูแปลกใหม่ดีนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับ บั๊กใหม่ๆ หรือว่าความลับใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาบอกทุกคนเรื่อยๆนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน